บะหมี่กึ่งก็เป็นอาหารทะเลเหรอครับ
ทะเลสิครับ
เพราะว่า
เพราะว่าขายอยู่ชลบุรีอะไรของมึงเนี่ย
สอดไส้
ตัวน้อย
<laughs> นี่มันสอดไส้อะไรอ่ะ ผมอยากเห็น
ดู reaction กันครับ มาดู reaction กัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Clockwork Motionless ครับ
พวกเรา Clockwork Motionless ครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการสัมพันธไมตอสสัมพันธไมแตสสัมพันธไมตูดสัมพันธไมตีดถูกแล้ว อะไร ครับผมสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในธีมเดิมธีมวัยรุ่น
พูลวิลล่าเหรอ
บูวิล่าถูกครับผม
ริมทะเลเหรอ
และหลังจากที่เราแกล้งนบัตรไปเรียบร้อยจากคลิปที่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีมั้งไอ้เหี้ย
<laughs> น่าจะแค้นแหละ ดูออก
แค่ แล้ววันนี้เราจะมาเป็นการทำอาหารแล้วก็กินข้าวกัน
อาหารทะเลไงแล้ว
อาหารทะเลมีกุ้ง
เรือดำน้ำ
เอ้ย
อะไรอีกอะ
นางเงือกนี้เหรอ
นางเงือก
แล้ววันนี้เราจะทำอาหารกันแล้วก็
วัตถุดิบเราเป็นอะไรฮะวันนี้
เป็นธีมอาหารทะเลแล้วก็เดี๋ยวแข่งกินเพิ่มเติมแข่งกันอีกแล้ว แล้วก็จะมีไส้กรอกในไส้กรอกนั้นก็จะมีบางสิ่งบางอย่างให้ทุกคนได้เลือก ไม่รู้ว่าแจ็คพอตมันจะคืออะไร
มีอะไรสนุกให้กูอีกแล้ว
อันนี้แล้วแต่ดวงเลยทีนี้
ได้แล้วก็ต้องกินให้หมดด้วย
อ้าวเหรอ
โอ้ยเหี้ยไว้ใจใครไม่ได้
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่กูไม่ไว้ใจทีมงานเลยตอนนี้
เดี๋ยวพวกมึงจะโดนสักวัน
มาครับผมเดี๋ยวไปทำอาหารกันเลยครับ
หลังจากที่เรามีกุ้งนะฮะเนี่ย มีเมืองหลวงพม่า
เมืองหลวงพม่าโอเค
แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ แล้วทีมงานก็เตรียมไส้กรอกไว้ให้เราด้วย
มีอะไรบ้าง
แต่มันบอกว่าพี่เลือกคนละอันนะ เอาละ <laughs> จะมีเซอร์ไพรส์อะไร
ใส่อะไรไว้
ดูปกติมันก็ดูเหมือนกันหมดนะแต่ว่ามันจะมีอันที่เป็นแจ็คพอตแหละอันหนึ่ง
เฮ้ยเหมือนจริงอ่ะเหมือน
เหมือนกันหมดคนละอันนะ
กันหมดเลย แล้ว เลือกไปแล้วต้องกินให้หมดด้วย
แล้วกุ้งที่เราทำมานี่เรากินกับอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วนอกจากกุ้งกับไส้กรอกแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
เป็นนี่เลยครับ
อะไรครับผม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะนี่ไม่ให้ดูเฮียเผื่อมีลูกค้า
บะหมี่กึ่งก็เป็นอาหารทะเลเหรอครับ
ทะเลสิครับ
เพราะว่า
เพราะว่าขายอยู่ชลบุรีอะไรของมึงเนี่ย ส่งยากอ่ะ
<laughs> ยากว่ะ
ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเราควรมีติดบ้านไว้
ครับ
ก็ไม่ได้อยากกินเท่าไหร่หรอก
สถานการณ์มันบีบบังคับนะครับผม
กินจนจะเป็นไตแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
สังเกตทุกคนเนี่ยตัวเหลืองหมดแล้ว
คือทุกอย่างเนี่ยตังเนี่ยไปลงกับกุ้งหมดแล้วไอ้เหี้ยไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วเหลือนี่ คือจะแดกดีกว่านี้ก็ได้แหละแต่มันจะไม่มีกุ้งไง
มาถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลือกไส้กรอกเรียกว่าอย่าง BNK มีคุกกี้เสี่ยงทาย
ผู้ชายอย่างเรา
แต่อันนี้ไส้กรอกเสี่ยงตาย
ไส้กรอกเสี่ยงตาย
แบบชาวล็อกแบบอย่างเรา
กฎ
ก็คือ
ยังไงฮะ
ก็เลือกมาเลยผมเป็นคนเลือกก่อนแล้วเพื่อนๆจะเลือกตามนะครับผมขอชิ้น
เฮ้ย มันมีเหมือนมีอะไร เหมือนมีอะไร
แฝวๆเหมือนกันนะ
ข้างกันไปเลย
เรียกว่าไส้กรอกเสี่ยงตายเอ้ยเหมือนจะปลอดภัยนะผมว่าผมเลือกอันนี้
ฉี่
ดูกูเดี๋ยว
งอน
อู้ดุ้งๆอ่ะไม่เอาอ่ะ
วันนี้อยู่แล้ว
<laughs> ดุงดุง <laughs> มาทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ
บังคับกินให้หมดนะครับ
ต้องกินให้หมด
ไม่ว่าจะรสชาติเป็นยังไงมาเริ่มจากผมก็ได้
อ่ะเริ่มจากคุณเม่นว่าเฉลยว่าคุณจะเจออะไร โอ้โหสอ้ดไส้
โอ ตัวน้อย
<laughs> สอดไส้นี่มันสอดไส้อะไรอ่ะผมอยากเห็น
สอดไส้ชีสบ้างไอสัตว์แดงขนาดนี้ อ้าว3 2 1ไป let's go ครับผม
โอ
ทีเดีย้วเลยเหรอ
ยทีเดียวเลย
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
มันเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยคุยเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยโอเคอะไรนะ
พริกผง
พริกผง
พริกผงพริกมึงยัดยังไงพยายามเหลือเกิน
อ่ะ
มาคนต่อไป
ลายต่อไป
ว่าจะโดนอะไรนะฮะ
ไป
ไป ฮันแน่ อะไรวันนี้
ขอกินทีละครึ่งอันได้ไหม
ได้หมดเลย
ได้ไม่ได้ใช่ปะไม่ได้
ฮะ ไม่ได้ด้วยเอาไป
เป็นไงครับ รสชาติเป็นไงครับ
แย่
อย่าอ้วกนะ
ถึงกับ
กูว่าใส่ทุกอันเอาจริงนะกูไม่เห็นมีอันไหนไม่ใส่เป็นไงฮะเผ็ด
จะเป็นโรคไต
โอเคมา
เอาชอบไม่ใช่เหรอของเค็ม
โอ้ ต่อไปเลยนะครับถึงที่ผมเอง
มันแดกแค่
เฮ้ย เฮ้ยมันดูดีว่ะ
เหมือนจะดูดีที่สุดแต่ไม่รู้มีอะไรสอดไส้หรือเปล่านะฮะกินเลยนะ
เป็นไง คือกูว่าแม่งปกติแหละไอ้เหี้ยแต่แม่งหลอนหรือเปล่า
รอดแหละ
อร่อยมากเลย ไม่เคยกินไส้กรอกที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนอ่ะ
โฆษณาเข้าแล้วนะครับเพราะว่าเราย่างไส้กรอกกันแทบจะทุกเทป
มึงคิดดูมึงกินหมดแล้วกูยังไม่หมดเลยตอนนี้
เดี๋ยวกูอ่ะ
ยังเก็บไม่หายอีก
คืนไม่ลงอ่ะ
ครับ
กูขอไม่ดูด้วย
เชี่ยทำได้ไงเนี่ย ไอสัตว์ปากเล็ก ดีป่ะ
อร่อยนะวันนี้มันอร่อยมากๆเลยอะ
เรารู้ว่าเนี่ยมันมีอะไรคือเรารู้ว่าไอเนี่ยมันมีอะไรแน่ๆเพราะว่ามันผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่มันจะเป็นไส้กรอกปกติได้เรามาโอนน้อยออกกินอันนี้ป่ะชิ้นที่มันอันตรายที่สุดไม่ต้องดูนะครับ
สะใจ ใครออกสุดท้ายกินใช่ไหม
ใช่ครับผม
ออกสุดท้ายกิน
โอเค
ใช่คือผู้แพ้
มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ใช่ก็ไม่รู้แต่มันผิดรูปเฉยๆเราก็แค่จินตนาการเอง3 2 1ไป เอ้ยกูไปก่อนเหรอ
เฮ้ย
เอาไปก่อน
เฮ้ย
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
นับดีๆนับดีๆ
เฮ้ย หนึ่งสองสาม
โอ้เรียบร้อย
และคนที่จะกินก็คือทาร่า คุณตูมครั
เขาเหมือนถนัดงานกินนะครับคน
บ
ได้มึงจำเทปที่แล้วได้ไหม
นี้
มึงทำอะไรกันไว้ กินเลย
ไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเลย
อย่าไปดูอย่าไปดูเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อย่าไปดูอย่าไปดูใส่เลยใส่เลย
เต็มที่ก็ตรวจไตไอ้เหี้ย
เหมือนเดิมเหมือนเก่า
รถกู้ภัยพร้อมยังครับ
คุณตูมก็จะ
กูไม่เอากล้าเข้าปากเลย
ครับมาดู reaction กัน
รักแล้วอะ
ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขความเฮฮาหรือความหมั่นไส้ใครบางคนในคลิปนี้นะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าต่อไปใครจะมาเป็นพิธีกรเพื่อจะกลั่นแกล้งทุกคนนะครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด
ทะเลาะกับตัวเอง
Subscribe และกดกระดิ่งใน channel ของ
อ่า
Clockwork Motionless แล้วก็ฝากกดไลค์เพจแล้วด้วย
ครับผม
ชื่อเพจว่า
Clockwork Motionless ครับผม
ช่วยหน่อย ไปไม่เป็น
แล้วช่วงนี้เราก็มีเสื้อมาขายด้วย
สปอนเซอร์สปอนเซอร์สปอนเซอร์มาสปอนเซอร์
สปอนเซอร์เข้าแล้วครับผม
ได้อู้หูอู้หูอู้หู
มา
โอเค
เอ้ย
ยัง
แฟนคลับเยอะแฟน
โอ้เกลียวกราวเกลียวกราว
ลองเชียร์ อยู่
ก็สนับสนุนโดยเสื้อ Social with Dancing นะครับพามพามพา
ท่าไหนเนี่ย
มและผู้สนับสนุนโดยตรงของเราคือโควิดซีซั่นที่ 3 นะครับผมสามารถสั่งซื้อเสื้อของเราได้ที่
ครับผม
แฟนเพจของ Clockwork Motionless นะครับผม สามารถ inbox เข้ามาได้เลย
ราคา
390 บาท ไม่รวมค่าส่งครับผม
ได้แล้วเราจะปิดรับ
โอเค
pre-order
ในวันที่
15 มิถุนายนนี้นะครับ
ครับผม
หมดแล้วหมดเลยไม่มีเพิ่มเติมนะครับ
ครับผม
ยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้รายการสัมพันธ์ทำไมตอส สัมพันธ์ทำไมแต๊ดสัมพันธ์ทำไมตื้อสัมพันธ์ทางไมติ๊ด
ถูกแล้ว
ต้องลาไปก่อนแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบไปไหนเดี๋ยวเรามีเพลงเพราะๆมาฝากทุกคนนะครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมช่วงหน้า
ครับ ครับผม บ๊ายบายสวัสดีคร
EP หน้ามึงัเจอกู
บ
เจอกัน
ผ่านมาเจอที่ตรงนี้ มันยังเหมือนทุกครั้งที่ได้กลับมา ฉากสุดท้ายที่รำลา ยังคงเห็นซ้ำๆเมื่อฉันหลับตา จะนาน สักแค่ไหน ก็ยังฝังรักนั้นไว้ข้างในใจ เธอยังไม่เคยหายไป นานนานสักเท่าไหร ทุกสิ่งและวันเวลาที่สวยงามฉันยังเก็บเอาไว้ว่ามีครั้งหนึ่งมีคนที่เป็นดังลมหายใจความทรงจำเหล่านั้นไม่เคยจะจาง หาย